ต้องหาคำอื่นมาแทนคำไหนที่แทนคำว่ารักที่รักก็คือที่แก อยากเป็นที่รักแต่คงเป็นได้แค่ที่แก ให้ไว้ไงก็พร้อมจะมอบอะแล้วตอนสุดท้ายเราจะรักกันได้ไหมตัวผมมันน่ารักพี่จะตายแล้วพี่รักกันใช่ไหม ความก็บอกกันอย่าปล่อยฉันคิดไปคนเดียวแค่มากกว่าเพื่อนยังก็ตัวฉันน่ะคิดจริงและไม่ได้หลอกทำอะไรทำยังไงใจทำยังไงไปทำยังไงกับใจมันคิดไปมากกว่า Just only you oh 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 baby boo oh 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 ใจไม่มั่นใจไม่ใช่เพียง ที่ไม่มั่นใจไม่ใช่เดีย
ใส่เต็มจัดเต็มจริง
ใช่อยากเต้นด้วยเลยอยากเต้นไม่เป็น
เออ
เมื่อกี้เราสอนไปแล้วนิดนึงสักนิดนึงเมื่อกี้
จำท่าได้ไหมจำท่าได้ไหม
พี่หลุยร้องท่อนฮุกเลย
อ่ะ
โอ้โอ้ไม่ใช่สิเอาใหม่
อ่ะสอนท่าพี่มิ้วไปแล้วเหรอไหนลองอยากเห็นจัง
สอนกี่โมง ถ้าสอนจะสอนถ้าเห็นอะไรอย่างเงี้ย สักอย่าง
ยังไง
Come on and shake me
อ่ะพี่มิ้วมาโซ
So come on
อะไรลอง
ผมเอาผมให้ดู So come on and shake me ผมเบาเลยอันนี้ผมเบาผมต้องเปลี่ยนท่าแล้วถ้าเป็นผมต้องเปลี่ยนแล้ว
ครับผมนะ
คี มีฝาแฝดปะ
ไม่มี
งั้นก็คงเป็นคนเดียวที่น่ารักที่สุดในโลกแล้ว
พอยิ้มพอยิ้ม
เดี๋ยวก่อนจริงๆหมูต้องจีบพี่แกงไหมอ่ะ
เดี๋ยว
ทำไมพี่แกงมาจีบหมูล่ะ
ผมมีมุกออกแล้ว
พี่อ่ะนึกออกไหม
นายกลัวผีป่ะ
ต้องกลัวนะ
กลัวกลัวกลัวด้วยกลัวด้วย
กลัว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 
ถ้ากลัวผีอะมากอดหมีที่ห้องเราได้นะ
ที่ห้องเรามีหมี
ห้องเรามีหมี
เออถ้ากลัวผีมาหาหมีที่ห้องเรา
ใช่
เออนะครับ อะไรนะ เออ กอดหมีกอดหมีหรือกอดเรา
กอดเรานั่นแหละครับหมีคือเรา
มีอีกไหม ชอบชอบ
ขอพี่ท็อปมีสักมุกไหม
ไม่ปรึกษากันก่อนว่าเอาอะไร ไม่คิดทันหรอก
อยากเห็นเขาเล่นมุกอะไร แฟนๆช่วยคิดให้เขาแสดงบนเวที น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้
น้ำเต้าหู้ยังมี อ๋อผมก็แม่น้ำเต้าหู้ยังมีคู่ผมก็เลย น้ำเต้าหู้มันมีคู่ด้วยเหรอวะ
ปาท่องโก๋
ปาท่องโก๋ยังมีคู่
ยังมีคู่
ไม่มีใครหมูมีพี่แกงครับ โอเคผมว่าเราพอแค่นี้ดีกว่าสำหรับ